Hello everyone, welcome to my lesson. สวัสดีนะคะนักเรียนม.1 ทุกคน วันนี้นะคะเราก็ยัง learn about in unit 6 นะคะ เรายังเรียนเกี่ยวกับ unit 6 อยู่นะ ให้นักเรียนนำ student book ขึ้นมานะคะ แล้ว open to this page ค่ะ เปิดมาที่หน้านี้ exercise C เดี๋ยวทวนกันหน่อยนะคะ review again ซิว่าเมื่อวันพุธที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะไหนย้อนกลับไปดูหน่อย เราเรียน grammar นะคะ เรื่อง verb have ไปใช่ไหมคะก็คือการบอกว่าเรามีสิ่งนั้นสิ่งนี้นะ ในกรณี unit 6 เนี่ยเขาก็จะสอนนักเรียนในเรื่องของการบอกนะ นักเรียนจะต้องบอกให้ได้ว่าฉันมีสมาชิกครอบครัวกี่คนมีพี่ชายกี่คนเนาะชายกี่คน พี่สาวน้องสาวกี่คนนะคะก็จะเป็น I have หรือ he has she has นะ วิธีการถามก็ใช้เป็น how many นะคะ ก็คือต้องตอบเป็นจำนวนนะ นอกจากที่นักเรียนจะสามารถบอกได้แล้วนะคะว่าเรามีจำนวนสมาชิกกี่คน มีพี่น้องกี่คน นักเรียนจะต้องสามารถบอกวันเกิดของตัวเองได้ เพราะเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของdays of the weeks กับ months of the year นะ ก็วิธีการถามคือ when is your birthday ก็ตอบเป็นเดือนนะคะ เช่น it is in December หรือจะเป็นทั้งเดือนทั้งวันก็ได้ หรือจะเป็นวันในสัปดาห์ก็ได้นะคะโอเคครูก็ถือว่านักเรียนเนี่ยสามารถทำได้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราตะลุยทำแบบฝึกหัดการทบทวนในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น verb have has หรือ family words นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เปิดกลับมาที่หน้านี้อีกรอบนะคะ นักเรียน open to this page นะ exercise C ค่ะ มาดูซิว่าคำสั่งเขาให้ทำอะไร Complete the descriptions of the family use have or has นะคะ คืออะไรคะนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยทำบทบรรยายเนี่ย paragraph เนี่ยให้สมบูรณ์นะคะ เป็นเรื่องของ the family ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะ โดยการเติม have กับ has เข้าไป ซึ่งเราเรียนไปแล้วเราจะสามารถเติมได้ใช่ไหมคะ have ใช้กับประธานอะไรนะ ประธานพหูพจน์ เช่น you we they แล้วก็เอกพจน์พิเศษอย่าง I นะ เท่ากับ have ใช้กับ I you we they นะคะ ส่วน has ใช้กับเอกพจน์คือ he she it นะ หรือว่าชื่อคนนะคะโอเค ทีนี้มาดูกันค่ะ This is the Garcia family นะคะ อันนี้ก็คือครอบครัวของใคร ของ Garcia family นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า Enrique อันนี้คืออ่านว่า Enrique นะคะ and Yolanda นะคะEnrique and Yolanda Garcia Garcia ก็คือนามสกุลของเขา เพราะฉะนั้น Garcia family ก็คือครอบครัว Garcia นะคะ Dot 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 three children นักเรียนจะใส่ have หรือ has ดีนะ สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อก็คือ Enrique นะคะกับ Yolanda เนี่ย มีลูกด้วยกันทั้งหมด 3 คนเราจะใส่ have หรือ has ดีคะคำตอบคือ have นะ เพราะว่าอะไร เป็นพหูพจน์ค่ะ Enrique and Yolanda มีกี่คน มี 2 คนนะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ have have three children มีลูกด้วยกัน 3 คนนะคะ มีใครบ้าง มี two boys and one girl นะคะ ก็คือผู้ชาย 2 ผู้หญิง 1 Their names are Jose, Pedro and Lupe นะคะ มีชื่อ Jose Pedro แล้วก็ Lupe นะคะ and they are 9 12 and 13 years old นะ พวกเขาก็มีอายุ 9 ขวบใช่ไหมคะ 9 12 กี่ขวบคะนักเรียน 12 and 13 years old นะ แล้วก็คนโตสุดคือ 13 น่าจะเป็นผู้หญิงนะคะอ่ะเขาบอกต่อว่า all the family dot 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 นะคะ black hair สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อนะคะ คืออะไรนักเรียน ครอบครัวทั้งหมดของพวกเขานะ all the family ทุกคนเลย มีผมสีดำทีนี้นักเรียนต้องเลือกแหละว่าจะเติม have หรือ has นักเรียนก็มาดูก่อนวิธีทำเวลาเจอโจทย์แบบนี้นะคะ ดูประธานก่อนค่ะ ว่าเป็นพหูพจน์หรือเอกพจน์นะ ถ้าเป็นเอกพจน์ก็ใช้ has ถ้าเป็นพหูพจน์ก็ใช้ have แค่นี้เองนะคะ very easy อ่ะ all the family นะ แปลว่า ครอบครัวทั้งหมด ครอบครัวทุกคนเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนมีจำนวนเยอะใช่ไหมคะ มากกว่า 1 ก็ต้องใช้ have นะคะ เป็นพหูพจน์ All the family have black hair นะคะ ต่อค่ะ Lupe and her mother dot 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 long hair นะคะ ก็คือ Lupe and แม่นะคะ ตัวแม่ของเธอเนี่ย มีผมยาว เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าผู้หญิงนะเขาชื่อว่าลูเป้นะ เป็นลูกคนโตอายุ 13 นะคะ มีผมยาวเหมือนคุณแม่นะ อันนี้ใช้ have หรือ has ใช้ มีกี่คนคะ ถ้าเจอ and ปุ๊บ แปลว่า 1 บวก 1 นะคะ นักเรียน มี 2 คนใช้ have ค่ะ have long hair มีผมยาว The boys and their fathers dot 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 short hair นะคะ ก็คือส่วนเด็กผู้ชายนะคะ ลูกๆผู้ชายเนี่ย และพ่อของพวกเขามีผมสั้น ก็แปลว่า Pedro Jose นะคะ แล้วก็คุณพ่อนะ Enrique เนี่ยเขามีผมสั้นนะ มีกี่คนล่ะอันนี้ The boys เติม s นะ นักเรียนเห็นอย่างนี้นะคะ ตีไปเลยเป็นพหูพจน์ค่ะ แล้วก็ยิ่ง and their father อีกนะ เพราะฉะนั้นตอบ have อีกแล้ว have short hair นะคะอ่ะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่า the Garcias dot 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 two cars นะ ก็คือครอบครัวกราเซียเนี่ยมีรถกี่คันคะ two car นะ ก็คือมีรถ 2 คัน ข้อนี้นะคะนักเรียน teacher เฉลยให้เป็น has บางคนอาจจะสงสัยว่า teacher the Garcia ก็หมายถึงครอบครัวแปลว่ามีหลายคนไม่ใช่หรอ ทำไมใช้ has ในกรณีนี้นะคะ เขาหมายถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งไปเลยนะคะ เรียกเป็นหนึ่งครอบครัวเลย คือ the Garcias เป็นนามสกุลเลย ถ้านักเรียนเจอแบบนี้ให้ใช้ has นะคะ เช่นเดียวกันกับคำว่า my family อย่างเงี้ย อันที่เราเจอคือ the family ใช่ไหมคะ or the family ก็คือครอบครัวทั้งหมดมีหลายคนใช้ have แต่ถ้าเป็น my family มันจะแปลว่าครอบครัวของฉัน เราก็ต้องมาโฟกัสคำว่าของฉัน แปลว่าของใคร ของคนคนเดียว ครอบครัวของคนคนเดียว ต้องใช้ has เหมือนกัน สิ่งที่นักเรียนต้องระวังก็คือต้องระวังตรงนี้นะคะ ต่อค่ะ เขาบอกว่า the Garcia has two car มีรถ2คันนะคะ one is for the family and one is a taxi. Mr. Garcia is a taxi driver นะคะ ก็คือ 1 คันเป็นรถสำหรับครอบครัว ส่วนอีก 1 คันเป็นแท็กซี่นะคะ เพราะว่าอะไร Mr. Garcia เขาเป็นคนขับแท็กซี่นะคะ ประกอบอาชีพคนขับแท็กซี่ โอเค นักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับบทสนทนานี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้าง นักเรียนตอบได้ไหมว่าอันไหนใช้ have อันไหนใช้ has นะคะถ้าใครตอบได้เหมือน teacher เลยก็ excellent ยินดีด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปค่ะ
โอเค
ทีนี้นะคะ นักเรียนมาดูกันต่อที่ exercise D นะคะ เปิดมาที่หน้าถัดไปนะคะคำสั่ง direction is complete the sentences with information from exercise C. Use father, mother, brothers, sister, husband, wife or children นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยนะเติมนะคะคำต่อทำบทสนทนาทำประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์ด้วยข้อมูลที่มีมาให้จาก exercise C ที่เมื่อกี้เราอ่านเรื่องราวครอบครัวของ Garcia Family ไปใช่ไหมคะ โดยใช้คำเหล่านี้ไปเติมคำว่าอะไรบ้าง father, mother นะคะ พ่อแม่ brothers นะคะ พี่ชายน้องชายนะ ที่หลายคนด้วยนะเติม s sister พี่สาวน้องสาวนะคะ husband แปลว่าอะไร สามี wife ภรรยา และก็ children แปลว่าเด็กๆนะคะ หลายคน ทีนี้มาดูข้อ 1 เราควรจะเติมอะไรดีคะนักเรียน เขาบอกว่า George, Pedro and Lupe are the Garcias เป็นอะไรกับ the Garcia คะ เป็น Children เป็นลูกๆของครอบครัวกราเซียนั่นเองอ่ะเวลาที่เราเติมไปแล้วเราก็ขีดค่าออกนะคะอ่ะสำหรับนักเรียนที่ดูทางคลิปนะคะ นักเรียนอาจจะลองทำด้วยตนเองก่อนนะ นักเรียนก็ pause วิดีโอ teacher ไว้เลยค่ะ ตอนนี้พอ pause เสร็จนะคะ ลองเติมคำตอบดูนะคะ อีก 1 2 3 4 5 6 อีก 6 ข้อนะคะ อีก 6 ข้อนะคะ ลองทำลองเขียนลงไปดู พอทำเสร็จค่อยกดเล่นวิดีโอ แล้วก็ดูซิว่าคำตอบของเราจะตรงกับ teacher ไหมอ่ะ โอเค ข้อ 2 ค่ะ Enrique is Yolanda's Enrique เป็นอะไรกับโยลันดาคะนักเรียน ก็คือพ่อแม่ของครอบครัวนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นโยลันดาเนี่ยเป็นแม่ก็ต้องเป็นภรรยาของเอลิเก้นะคะ เพราะฉะนั้นเอลิเก้ก็ต้องเป็นอะไรกับโยลันดาคะ เป็น husband นะ นักเรียนก็เขียนลงไป husband คือสามี โอเค ทีนี้ข้อ 3 ค่ะ เมื่อกี้เอลิเก้เป็น husband ของโยลันดาแล้ว โยลันดาเป็นอะไรกับเอลิเก้คะ เป็น wife นะคะ ก็คือภรรยา โอเค 3 ข้อแล้วเป็นไงนักเรียน very easy ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดเราฟังนะบทสนทนา ถ้าเกิดเราฟังที่ teacher สอนเมื่อกี้ที่ teacher วิเคราะห์ให้ฟังเมื่อกี้นะคะ เรื่องครอบครัวเดกราเซีย เราก็สามารถทำได้ เพราะเรารู้ความสัมพันธ์ของทุกคนในครอบครัวนั้นแล้ว ทีนี้ค่ะ number 4 เขาบอกว่า Jose and Pedro are Lupe's นะคะ ก็คือ Jose กับ Pedro เนี่ยเป็นอะไรกับ Lupe เป็นอะไรคะนักเรียนเป็น brother เป็นเหล่าน้องชายของ Lupe นะคะทีนี้ข้อ 5 Lupe is their เพราะฉะนั้น Lupe ก็จะเป็นอะไรกับโจสกับเพโดคะ เป็น sister เป็นพี่สาวของพวกเขาโอเค ทีนี้ก็จะเหลือ 2 ข้อคือ father กับ mother เรามาดูซิว่าข้อไหนจะเติม father ข้อไหนจะเติม mother ข้อ 6 ค่ะ Yolanda is Lupe Yolanda เป็นอะไรกับ Lupe คะนักเรียน เป็น mother นักเรียนก็เขียนลงไป เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายตอบ father นะคะ Enrique is Jose's father Enrique เป็นพ่อของ Jose นะคะอ่ะโอเค ก็ finish แล้ว exercise ดีไม่ยากเลยแบบฝึกหัดนี้ทำแป๊บเดียวก็ทำได้นะอ่ะให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะในหนังสือของตัวเอง โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนเปิดมาที่หน้านี้นะคะ open to this page เรามาทำแบบฝึกหัด reading exercise กันนะคะ ก็คือการฝึกการอ่านนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนฝึก listening ด้วยคือการฟังนะคะ ให้นักเรียน look at the photo who is the guest นะคะ ก็คือดูที่รูปแล้วก็ใครที่นักเรียนว่าเป็นแขกของบ้านนี้ ก็คือไม่ใช่คนในครอบครัว เป็นแค่แขกมาเยี่ยม ไหนดูรูปซิ ลองทายก่อนที่จะอ่านแล้วก็ฟังดูก่อนก็ได้นะคะ teacher เดาว่าคนนี้ เพราะเขายืนห่างใช่ไหมดูเหมือนแบบไม่ได้ครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ ดูเอเชียมากเลยนะ ครอบครัวนี้เขาดูเป็นยุโรปนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว teacher เปิด voice ให้ฟังแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าบทความนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรค่ะ
Page 43. Reading. Family for a year.
This is a picture of Achara with her host family. Achara is from Bangkok, Thailand. She's an exchange student in Toronto, Canada. Achara is 16 years old and she's in the 11th grade. Melanie, her Canadian sister, is 12, and Tommy, her Canadian brother, is 10. Brian Collins, her host father, is a systems analyst, and Janet Collins, her host mother, is a pharmacist. Achara is very happy with her family and her school. But many things are different in Canada, especially the food and the weather. The food isn't hot, and the weather is cold.
โอเค เป็นไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้ฟัง voice แล้วก็ได้อ่านบทความนี้ ที่เราทายไว้ถูกไหมที่ teacher ทายไว้ถูกไหม ถูกต้องนะคะ ก็คือคนนี้นะคะเขาชื่ออัชราใช่ไหมคะ ก็คือไม่ได้เป็นคนในครอบครัวนี้เนาะ แต่เป็นอะไรคะ ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน แล้วก็ได้ครอบครัวนี้เป็น family host นั่นเอง เออ นักเรียนเข้าใจไหมเวลาที่เราไปเรียนแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ จะต้องมี family host เราต้องไปอยู่กับครอบครัวที่เขาช่วยดูแลเราในระหว่างที่เราเรียนอยู่นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูบทความกันค่ะ เขาบอกว่า family for a year นะ ก็แปลว่า ครอบครัว 1 ปี เป็นครอบครัวของอัชลานะคะ ที่เป็นครอบครัวของเขาเป็นเวลา 1 ปีนะ เขาบอกว่า this is a picture of Ashla with her host family นะ นี่คือรูปของอัชลากับ host family ของเธอ Ashla is from Bangkok, Thailand. อัชลามาจากที่ไหนคะนักเรียนมาจากกรุงเทพประเทศไทยนี่เองนะ She is an exchange student in Toronto, Canada นะคะ เธอเนี่ยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะที่อะไรเมืองโทรอนโตประเทศแคนาดานะคะ Ashla is 16 years old นะ and she is in the 11th grade นะคะ ก็คือเธอเนี่ยอายุเท่าไหร่ 16 ปีแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ชั้นอะไรคะ 11 grade อยู่ชั้นม.5 ของประเทศไทยแล้วนะคะ เกรด 11 ก็คือตรงกับม.5 ของประเทศไทย อ่ะ ต่อค่ะ เขาบอกว่า Melanie, her Canadian sister, is 12 นะ ก็คือคนชื่อ Melanie เนี่ยเป็นอะไร น้องสาวชาวแคนาเดียนของเธอเนี่ยอายุ 12 ปี นี่คนนี้นะคะ เมลานีนะ แล้วก็ and Tommy her Canadian brother is 10 นะคะ แล้วก็ทอมมี่นะที่เป็นน้องชายชาวแคนาเดียนของเธออายุ 10 ปี นี่คือทอมมี่นะคะอายุ 10 ปีนะ Brian Collins her host father is a systems analyst นะคะ ก็คือ Brian นะ คนนี้คือ Brian เป็นคุณพ่อของเธอนะ คุณพ่อที่เป็น host ของเธอเนี่ย เขาทำอาชีพ System Analyst นะ ก็คือนักวิเคราะห์ระบบนะคะ ส่วน Janice Collins นะ คนนี้ก็คือเป็น mother ของอัชลานะคะ mother host นะ her host mother is a pharmacist นะ ก็คือเป็นเภสัชกรนะคะ นักเรียน ใครไม่รู้ศัพท์นี้จดลงไป pharmacist เภสัชกร อัชลาเนี่ยเขาบอกว่าอัชลา is very happy with her family and her school นะ ก็คือมีความสุขกับครอบครัวของเธอมาก แล้วก็โรงเรียนของเธอมาก but many things are different in Canada แต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่มันแตกต่างนะ กับประเทศไทยกับแคนาดาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะ especially the food and the weather นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอาหารแล้วก็สภาพอากาศใช่ไหมคะ ก็คือ the food isn't hot and the weather is cold นะ ก็คืออาหารของประเทศนะ ต่างประเทศใช่ไหมคะ เขาเป็นเมืองหนาว อาหารเขาจะไม่ร้อนนะ แล้วก็สภาพอากาศของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างหนาว ไม่เหมือนประเทศไทยที่เราจะต้องอุ่นร้อนอาหารอยู่เสมอ เนื่องจากมันเป็นอากาศที่ hot and humid นะคะ ร้อนชื้นนะ จำเป็นต้องอุ่นอาหารให้ร้อนอยู่เสมอเพื่อไม่ให้ปวดท้องได้หรือมีแบคทีเรียในอาหารได้นะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็ได้เรียนเรื่องของ Family for a year แล้วเป็นเรื่องราวของอัชลา ทีนี้เดี๋ยวเราไปตอบคำถามเกี่ยวกับเธอกันค่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียน open to this page นะคะ มาที่แบบฝึกหัด about the reading นะคะ มาตอบคำถามที่เราอ่านไปเมื่อกี้กันนะ There are four questions มีทั้งหมด 4 คำถามที่นักเรียนจะต้อง must answer teacher ต้องตอบคำถาม teacher อ่ะ นักเรียนที่ดูคลิปอยู่นะคะ ให้นักเรียนกด pause วิดีโอ แล้วเราลองตอบคำถามด้วยตัวเองดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเฉลยว่าเราตอบตรงตาม teacher ไหมเราจะได้รู้ตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยเข้าใจเนื้อหาจริงๆไหม โอเค กด pause นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยชมคลิปต่อ โอเคค่ะ ทีนี้มาดูค่ะคำถาม 4 คำถาม เริ่มที่ข้อแรกกันเลย Where is the guest from? ก็คือตัวแขกเนี่ยนะที่ไม่ใช่คนในครอบครัวคอลินนะคะ หรือก็คือตัวอัชลานั่นเอง guest นะคะ แปลว่าแขก ก็คือตัวอัชลาเนี่ย มาจากที่ไหน มาจากที่ไหนคะนักเรียน เธอมาจาก From Bangkok, Thailand นั่นเอง She is from Bangkok, Thailand ใครที่ตอบเหมือน teacher เลยก็ excellent ค่ะ ดีมาก ถูกต้องนะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ตอบให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปด้วยนะคะ ต่อไป number two ค่ะ How old is the gate นะ ก็คือตัวอัชราเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่นั่นเอง อายุเท่าไหร่คะนักเรียน ใครจำไม่ได้ให้เปิดย้อนกลับไปดูนะคะ อัชรา is 16 years old นะคะ อายุ 16 ปีนะ อยู่ม.5 ประเทศไทยหรือ grade 11 นั่นเอง ต่อไปค่ะ number three Who is Melanie นะ Melanie คือใครคะนักเรียนจำได้ไหม เป็นลูกสาวของบ้าน Colin ใช่ไหมคะ แต่เป็นใคร เป็นใครเกี่ยวข้องอะไรกับอัชรา เป็น her Canadian sister นะคะ เป็นน้องสาวชาวแคนาเดียนของอัชรานั่นเอง สุดท้ายค่ะ number four What is different about Canada for the guests นะ ก็คือความแตกต่างของแคนาดาที่อัชราเขาต้องเจออะค่ะ คือมีอะไรบ้างนะ อะไรบ้างคะนักเรียนเรื่องอาหารใช่ไหมกับ weather ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็คือนี่ค่ะ Many things are different in Canada ก็คือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันค่อนข้างแตกต่างกัน โดยเฉพาะ the fruits and the weather นะคะ The food isn't hot อาหารไม่ร้อน แล้วก็อากาศเนี่ยหนาวมาก อ่ะ โอเค ใครที่ตอบได้เหมือน teacher เลยก็ clap your hand for yourself ค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อย แปลว่าเราเนี่ยฟังเข้าใจ อ่านเข้าใจ วิเคราะห์เข้าใจ สามารถตอบคำถามได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็จะ good at English เอง ก็จะเก่งภาษาอังกฤษเอง โอเค เดี๋ยวทีนี้เราไปเรียนคำศัพท์ที่วันนี้เราได้เรียนเพิ่มเติมไปหน่อยค่ะ โอเค ก็มีทั้งหมด 4 คำด้วยกันนะ บางทีอาจจะมีมากกว่านี้ ใครที่ไม่ทราบตัวไหนแล้ว teacher แปลให้นะคะ ก็จดลงไปด้วยเนาะ เป็นการเพิ่มพูนความรู้ของเรา มาดูที่คำแรกค่ะ คำว่า host นะ คำว่า host เป็นคำนามนะคะ เป็นคำที่ใช้เรียกเจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้านนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะ ก็คือ someone who has guests นั่นเอง ก็คือคนที่มีแขก ก็คือเจ้าของบ้านนะคะ เรียกว่า host ต่อไป systems analyst นะ ก็คืออาชีพนักวิเคราะห์ระบบนะคะ เกี่ยวกับ IT professional นะ อาชีพเกี่ยวกับ IT IT ก็คืออะไรคะนักเรียน พวกแบบ Information System นะคะนะที่แบบมีความทันสมัยเทคโนโลยีเข้ามาหน่อยนะก็คือ System Analyst นะคะ ใครสนใจอาชีพนี้ก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ต่อไปค่ะ Pharmacist Pharmacist คำนามนะคะ เป็นการเรียกอาชีพเภสัชกรนะคะ Pharmacist นะก็คือ a person who is trained to prepare medicines and who works in a hospital or shop นะคะ คนที่เรียนมาเพื่อเตรียมตัวจะเตรียมยาให้กับผู้ป่วยนะคะเภสัชกร แล้วก็ทำงานในโรงพยาบาลหรือคลินิก ต่อไปคำว่า guest เป็นคำนามใช้เรียกแขกหรือผู้มาพักอาศัยนะคะ แปลว่าแขกหรือผู้มาพักอาศัยก็ a person who is staying with you คนที่มาอาศัยอยู่กับคุณ แต่ว่าไม่ใช่เจ้าของบ้าน เขาเรียกว่าแขกนะคะ หรือว่าคนที่ you have invite นะ เชิญมา โอเค ก็ได้เรียนเพิ่มไปทั้งหมด four words ด้วยกัน ให้นักเรียนกลับไปทบทวน กลับไปจดศัพท์ด้วยนะคะ ลงหนังสือของเรา โอเคค่ะ ทีนี้สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ teacher อยากจะฝาก homework หน่อยนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดกัน แต่ว่าไม่ต้องส่ง teacher นะคะ เป็นการทบทวนเฉยๆให้นักเรียน open to this page in unit 6 นะคะ in your workbook ใน workbook ของตัวเองนะ ให้นักเรียน open มาที่ exercise A ค่ะ เขาบอกว่าอะไร Find the days of the weeks and the months of the year and write them in the table ก็คือเขาจะให้ตารางมานะคะ มีตัวอักษรมากมายนะ teacher ปิดเอาไว้ แต่ในหนังสือของนักเรียนนักเรียนก็จะเห็นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร วงหาคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับ days of the week วันทั้ง 7 กับ months of the year เดือนทั้ง 12 เมื่อหาได้ครบแล้วนะคะ เท่ากับนักเรียนต้องหากี่คำ 12 บวก 7 เป็น 19 คำนะคะ นักเรียน write them in the table นำมาเขียนในตารางนี้นะคะ days of the week แล้วก็ months of the year นะคะ เขียนให้ครบให้เรียบร้อยให้สวยงามนะ นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ teacher ให้เป็นการบ้านเพราะว่าอะไร มัน very easy มันง่ายมากนะคะ เรื่องนี้เราเรียนกันมาตั้งแต่ประถมแล้วนะ อ่ะ โอเค สรุปวันนี้ครูเมย์ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ because we have run out of time หมดเวลาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจตรงไหนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนหรือทักมาถาม Teacher May ก็ได้นะคะ ยินดีค่ะ โอเคค่ะ see you again next time. Bye.